สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้ามื้อนี้กะ น้องเอนะคะว่าพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงอีกแล้วเนาะแต่รออยู่ สระบัวของเรานะคะ สงกรานต์สิสูบปลาได้บ่เนาะน้ำมันคือหลายแท้เนาะแต่เนาะ มาดูด้วยกันเลยค่ะ บัวก็เริ่มหายแล้วจ้ะเนาะ นี่นะคะ สระบัวของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณปูเล่นนะคะเนาะนี่ แล้วก็ใช้ปูได้นะคะ สระของเรานะคะ ปูเล่นนะคะนั่งเล่นโซเซลนะคะนะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็สวยมากเลย ภาพบรรยากาศดีขนาดเลยตรงนี้นะคะเนาะ เป็นคาเฟ่ไหนนี่เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆแล้วจ้ะเนาะ ดวงอาทิตย์ตกนะคะ พระอาทิตย์ตกนะคะตอนนี้ สวยฟังเสียงนกไปนำกันแล้วจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกานะคะ 16 นาฬิกาแล้วจ้ะเนาะ หรือว่า 6 โมงเย็นนั่นเองนะคะ 6 โมงเย็น 6 โมงแรกของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ดอกบัวของเรา บรรยากาศและสระนะคะเนาะ ต้นข้าว ก็จะติดถนนนะคะ หน่อไม้บ่มีจ้า พาดูรอบๆนะคะนี่บัวนะจ๊ะ ตรงนี้คือบรรยากาศดีมากนะคะ ดอกบัวสวยมากเลยนะคะ ศาลาริมน้ำเฮานะคะ ตรงนี้พระอาทิตย์ตกดินพอดีค่ะเฮ็ดคาเฟ่บริเวณนี้เนาะ พื้นที่3 ไร่นะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่สิมีต้นกล้วย นะคะ นี่สิเป็นต้นไม้ โอ้บอกดีเป็นแต่มานั่งเฮ็ด คลิปแถบพี่น้อง ดีแล้วจ้ะเนาะ นี่นะคะนี่ก็จะมีกล้วยแล้วจ้ะเนาะ ข้างสระนี่ก็เป็นเฮือนเอนะคะนี่เป็นบ้านเอเป็นบ้านเอนะจ๊ะเนาะ บ้านของเอเนาะ พระอาทิตย์ตกดินงามแท้พี่น้องเดี๋ยวนั่งเบิ่งนำกันแล้วจ้ะเนาะ ตรงนี้คือบรรยากาศสวยมากทุกคน ถ่ายภาพกันหน่อยนะคะ ตอนนี้เดินลงไปได้แล้วจ้ะเนาะ โอ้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  ปึ๊บ นี่ บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ สระบัว ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันค่ะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านนะคะ บ้านเอนะคะ บรรยากาศตรงนี้สิโอเคสิดีนะคะ เพราะว่า จะเป็นจุดชมวิวนะคะพระอาทิตย์ตกตรงนี้ก็สีงามนะคะเนาะ ถ้าเฮ็ดคาเฟ่ตรงนี้หรือว่าร้านกาแฟเนาะค่ะเนาะ ได้ลามนะคะ ไหลลงมาเลยนะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยนะคะ ก็ฝากไว้ในอนาคตนะคะเนาะ บ้านที่นี่ก็สิเป็นหูหนูนะคะนี่ หูหนูหุก ใส่หนูนะคะนี่ใส่หนู นี่เป็นห้อยหนูเคลียร์ได้ดิ ห้อยหนูเคลียร์เบิดได้แล้วบุดิ นี่นะคะเนาะ นี่ห้อยหนูข้างสระเบิดเลย ผักบุ้งอะไร นะคะ บรรยากาศดีนะคะ ฟังเสียงกบเสียงเขียด พระอาทิตย์ตกสวยมาก ว้าววิวระดับล้านเลยนะนี่ วิวดีแบบโอ้ยดังซิวๆลมเย็นเลยพี่น้องมือนี้ เบิ่งลมพัดนะคะเบิ่งจากต้นไม้เนาะ เย็นคัก เออ ถึกอัน เลขนะคะประเทศ คาเฟ่ ตรงนี้โอเคมาก นะคะ แล้วสิ พาไปดู กล้วยค่ะเนาะ โอ้ย แสงอาทิตย์ สวนกล้วยของเขา สวนกล้วยค่ะ วึบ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  กล้องส้นบาน <laughs> นี่ โอ้ย กล้วยของเขาแล้วเนาะ เข้าไปเลิกๆ ข้างในก็สุด ลัดไปกลับบ้านพอดีพี่น้อง แต่ว่าบ่ลัดไปนะคะเนาะ เพราะว่าขาสิบาด ตรงนี้ก็สวยคือกันวิวตรงนี้ ถ่ายอีกสักมุมก่อนนะคะ โอ้ มุมขึ้นล้านเลยพี่น้องเลย มุมนี้เด้อ นะคะ สวยหรูดูแพงนะคะ บรรยากาศบ้านนอกเฮานะคะ อยู่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าอยู่บ้านเรานะคะ เขาบอกว่า บรรยากาศเก่าๆ นะคะ หากินลำบากนะคะ เนี่ย หนูเต็มเลย โอ้ มุมนี้เป็นตาทางทำคลิปเลยเนาะ มุมนี้สุดยอด ฟังเสียงกบเสียงเขียด โอเคค่ะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ นะคะ เอาบรรยากาศนะคะของเฮามาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สัมผัสได้นะจ๊ะเนาะว่ามันสวยนะคะ สวยมากๆ เลยนะคะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเอด้วยนะ บ๊ายบาย